และนี่คือทองคำธรรมชาติ 99% จากประเทศไทย คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาศึกษาที่ศูนย์เรียนรู้บ้านทองเม็ด อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อเราพูดถึงทองคำบางสะพาน แหล่งเรียนรู้บ้านทองเม็ดที่นี่ สามารถตอบโจทย์เพื่อนๆได้ครับ เมื่อเรามาถึงแล้วก็จะพบกับพี่โจ้ครับ ที่เขาจะเล่าให้เราฟังถึงประวัติความเป็นมา และพาไปดูนิทรรศการด้านในครับ และในนี้เราจะตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอน เพราะว่าเราได้เห็นทองคำก้อนนี้เลยครับ แทรกอยู่ในแร่ควอตซ์ขนาดใหญ่มากๆเลย คนตาดีอย่างผมก็อยากรู้อยากเห็นว่าทองคำก้อนนั้นน่ะ มันมีมูลค่าเท่าไหร่ครับพี่โจ้
4 บาท 4 บาท
4 บาท โอ้
นี่
มันมีน้ำหนักครับอยู่ตั้ง 4 บาทนะ แล้ววันนี้เราก็โชคดีครับ พี่โจ้ให้เราได้จับทองคำของจริง เรารู้สึกถึงความหนักครับ อันนี้เราเรียกว่าความถ่วงจำเพาะ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะเลยของทองคำครับ จากนั้นเราก็ไปห้องเล็กอีกห้องหนึ่งนะครับ เราจะได้เห็นทองคำอย่างใกล้ชิดเลย ขึ้นชื่อว่าเป็นทองบางสะพานแล้วเนี่ย แหล่งนี้มีเปอร์เซ็นต์ทองคำสูงถึง 99% ครับ ชาวบ้านที่นี่มีความเชื่อว่าเป็นทองนพคุณหรือทองเนื้อเก้าที่มาจากแหล่งธรรมชาติครับ โดยถูกตะกอนในอดีตเนี่ยพัดพามาสะสม แหล่งทองคำบางสะพานมีการค้นพบมานานแล้วครับ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอยู่หัวพระบรมโกศ 200 กว่าปีมาแล้วนะครับ จนปัจจุบันก็ยังมีการทำทองอยู่ในหมู่บ้าน ก่อนจากกันไปนะครับ ผมมีแร่ตัวหนึ่งที่คล้ายทองคำมากเลย นั่นก็คือแร่ไพไรต์ ก็คือก้อนนี้นี่แหละ ลักษณะของมันจะมีรูปทรงเป็นเหลี่ยมๆนะครับ นอกจากนี้แล้วที่บ้านทองเม็ดยังมีกิจกรรมให้เราได้ฝึกเรียงแร่ทองคำกันด้วยครับ
ผมโจ้บ้านทองเม็ดนะครับ ก็ท่านที่สนใจเกี่ยวกับทองธรรมชาตินะครับ ซึ่งในเมืองไทยมีแค่ไม่กี่แห่งนะครับ ทองบางสะพานเนี่ยเป็นทองธรรมชาติอีกแหล่งหนึ่งที่เปอร์เซ็นต์ทองเยอะที่สุดนะครับ ก็คือ 99% สนใจก็มาท่องเที่ยวได้นะครับ ชื่อว่าบ้านทองเม็ด หรือว่าศูนย์เรียนรู้บ้านทองเม็ดนะครับ มาก็จะมาเจอกับโจ้นะ ขอบคุณครับ
แม้ว่าทองคำนพคุณแห่งนี้จะมีปริมาณที่ลดลงแล้ว ชาวบ้านก็ยังทำอยู่จนถึงทุกวันนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากมาศึกษาก็สามารถแวะมาได้นะครับ กับที่นี่บ้านทองเม็ด อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ